ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับอันนี้กำลังเกี่ยวข้าวนาพ่อเวียงชัยนะครับ ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเดชอุดมนะครับ อ่า แปลงนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดเลยนะครับ ฉีดปุ๋ยสตองโกนะครับ สองพลังเสือครับฉีดทีเดียวกันน้ำท่วมครับพี่น้องครับ ฉีดทีเดียวกันน้ำท่วม น้ำท่วมหน้านะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ <coughs> วานดำนะครับซื้อข้าวกับหมอสมบัติหนึ่งกระสอบครับผม แต่เอามาดำได้สี่ไร่เคิงนะครับ เก็บเกี่ยวออกมาก็ได้ ได้ข้าวอยู่สี่ตันเคิงครับพี่น้องเกษตรกรครับ นาพ่อเวียงชัย ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อันนี้รถเกี่ยวนะครับ เพิ่นว่าได้สี่อุ้มกัวครับผมอุ้มละตัน รถคูบอต้าครับเกี่ยว ข้าวเตี้ยหอมซิโต้นะครับ บ่ได้หว่านปุ๋ยเลยสักเม็ดครับฉีดฮอร์โมนสตองโกสองพลังเสือทีเดียวเท่านั้นครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ อันนี้ต่อสั่งนะครับที่เกี่ยวแล้ว นาพ่อเวียงชัย ตกกามาดำได้สี่ไร่เกือบหาไร่ครับสี่ไร่เคิงนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดเดียวครับ ฉีดฮอร์โมนเทือเดียวครับพี่น้องเกษตรกรครับ เมื่อนี้วันที่สิบนะครับสิบ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเกี่ยวเสร็จแล้วล่ะครับ
ได้อยู่นี่แหละที่เขาปลูก
อ๋ออันนี้แปลงของพ่อเวียงชัยนะครับอำเภอเดช ตำบลโนนสมบูรณ์นะครับ เกี่ยวข้าวเตี้ยหอมนะครับผม เบิ่งเม็ดก่อนนะครับเด้อ ทานอยู่ว่าพ่อคุณภาพ
โอเคอยู่ครับโอเคอยู่
โอเคเนาะ
ครับ
จับกรอบขึ้นมาในจักหน่อยเบิ่ง
เขาเขาเพิ่งเกี่ยว
เขาเพิ่งเกี่ยวเนาะเพิ่งเกี่ยวแล้ว
ครับเพิ่งเกี่ยวแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ อ่า ต่อต่อพุ่นได้ได้จักกระสอบพ่อ จักจักไรเนาะตอนนี้
สอง สองงานนั่นมันสิอยู่ประมาณ สองไร่กว่า
สองไรกลัวเนาะ
ครับได้ห้าสิบ หกสิบสอบ
ได้หกสิบสอบเนาะ
ครับ
ครับ
ก็สิอยู่ประมาณสองไร่งานงานหนึ่งนี่แหละ
อืม
สองงาน
อืมอืม
ได้หกสิบสอบ
หกสิบสอบเนาะ
ครับ หกสิบสอบรถเกี่ยวเนี่ยแหละว่า
ครับผม เอ่อรถเกี่ยวแล้วแล้ว ครับผม ผมว่าที่แรกว่าพอสิได้บ่เนาะว่าอัน
<laughs>
มันคือแบบว่ามันมันคุ้มนะพ่อ
ครับครับครับมันเม็ดเม็ดเสื่องเม็ดมันเสื่องเม็ดหลายเติบ
มันมันมันเสื่องเม็ดหรือว่ามันซ่อนเม็ดทั้งลม
ครับ ซ่อนเม็ดงาน
ครับ มันซ่อนเม็ดเนาะ
อ่า
ที่แรกว่าห่วยมันคือหกแท้ล่ะ มันสิได้เขาว่าเกี่ยวออกมันได้
โอเคอยู่โอเคอยู่เรื่องนั้นมันน้ำท่วมน้ำ
ไล่ละตันอยู่ได้ครับไล่ละตัน
น้ำท่วมน้ำได้ได้อยู่ครับไรละตันได้แน่นอน
ได้ไล่ละตันแน่นอนเนาะพ่อ
ได้ได้ได้
อืมอืมอืม
แน่นอนเลยเขานักดีซ้ำ
น้ำหนักดีเนาะพ่อ
แน่น
ครับผม โอ้โอ้โอ้ผ่านผ่านอยู่
ผ่านอยู่ผ่านอยู่ครับถือว่าผ่าน
ครับตัวนี้เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะเจ็ด
นี่นี่ผมสิเฮ็ดพันธุ์ครับตัวนี้
นี่เฮ็ดพันธุ์เจ็ดกระสอบนะครับ
ครับ
อืม ได้ผลผลิตดี อืมตอนนั้นบ่แม่นแน่เนาะ
ตัวนั้นบ่แมนครับตัวนั้นบ่แมนแต่ว่ากับเขาเตี้ยคือกันมันชันสิเตี้ยคนละพันธุ์กันบ่จัก
เขาเตี้ยคนละพันเนาะ
ครับ
ครับ
ตัวนี้ของออกมาอันนี้ล่ะ
ครับเดี๋ยวมา
อืมโอเคอยู่โอเคอยู่
โอเคอยู่
พี่นาก็ดีนี่ละเฮ็ดเป็นกระปุก
ครับผม ครับเพชรเพชรเป็นพันธุ์ขับปลูกได้เลยครับพ่อเจ็ดกระสอบนี่
แม่น
ครับผมเอาเอาเอาขอบคุณครับผม
ครับครับผมครับ
ครับนี่แหละครับหน้าพี่น้องข้าวเตี้ยหอมนะครับผมเกี่ยวแล้ววังได้ได้หันเนาะครับ อันนี้พื้นที่ยี่ห้าคูณยี่ห้าเมตรครับผม ตกกาอยู่หม่องนี้ครับผมเพิ่นก็เกี่ยวได้อยู่เจ็ดกระสอบครับผม ได้เป็นแม่พันธุ์เขาเด้อครับนี่ที่ทายทำให้เบิ่งเมื่อกี้นะครับ นี่เพิ่นสิไว้เฮ็ดพันธุ์นะครับยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าเมตรครับที่เพิ่นตกกาไว้ ได้เจ็ดกระสอบปุ๋ยครับอืมออเจาะหนึ่งก็ได้ได้เจ็ดกระสอบปุ๋ยครับ
เบิ่งนี่นี่ตัวนี้คือเขาไร่หนึ่งนะ
อ๋อ อันนี้ซื้อกับผมกระสอบหนึ่งเอาเอามาตกกาเราไปดำได้หาอะไร
นี่ละนี่นี่เขาไร่หนึ่งมันสิได้ตั้งนี่เลยได้ยี่สิบ
ได้เป็นตันอยู่ครับ
ได้ยี่สิบสองสอบเนี่ย
ไร่หนึ่งได้ยี่สิบสองเนาะ
เนี่ยยี่สิบสองสอบตัวนี้ละนี่ละนี่ไร่หนึ่งเขาไร่หนึ่งนี่ตัวนี้
ครับนี่ไร่หนึ่งเนาะครับผมยี่สิบสองกระสอบครับผม ถึงตันบ่ละพอเนี่ยเกือบถึงบ่
ถึงครับถึงแน่นอน
อันนี้ตันหนึ่งครับผมไร่ละตันครับพี่น้องเกษตรกรนะครับข้าวเตี้ยหอมตราซิโต้เพิ่นซื้อพันธุ์มากกระสอบหนึ่งนะครับหลังมาตกกากะมาดำดำได้หาไรนะครับกะเกี่ยวแล้วมื้อนี้เนาะครับมื้อนี้กะเกี่ยวแล้ว
ครับครับ
อืมอันนี้
เกี่ยวแล้วบ่ทันได้เก็บขึ้นมาร่วมหมดนี่
ครับ อันนี้คือกองไว้กองไว้กองละตันเนาะพ่อ
กำลังแล้ว แม่นแม่นแม่นนี่คือเนื้อที่ไร่หนึ่งเอามาจากทางเครื่องเลยล่ะนี่
อันนี้เนื้อที่ไร่หนึ่งนี่ครับได้ตันหนึ่ง
เอามาจากหมองไร่หนึ่งเลย
ครับ อันนี้ไร่หนึ่งอ่าทั้งลมอีกเนาะทั้งลมอีกก็หลาย
แล้วอีกอยู่หกสิบสอบ
อีกอยู่หกสิบสอบครับผม โอ้ยพอได้ตั้งหาเกือบหาไร่
แม่
ก็ได้อยู่สี่ตันพุ่นติ
ก็ประมาณนั้นล่ะ
ครับ
น่าจะได้ได้บ่ขาดนะ
ครับบ่ขาดเนาะพ่อ
ขาดบ่ขาด
อืมอืมอืม
เพราะว่าบ่ได้สั่งน้ำหนักมันจักเทื่อมีตั้งแต่เอาเป็นกระสอบมา
เอาเป็นกระสอบซ้ำนี่ก็ตันหนึ่งแล้ว
ก็ประมาณนั้น
ครับผม อืมอืม
ตันหนึ่งแต่มันหันสิบ่ทันได้เป็นข้าวแห้งนะบ่ทันได้ตาก
ครับ ย้อนตาก
อืมก็คือเฮาเฮาเกี่ยวมาก็ได้น้ำหนักมันก็ได้ประมาณนั้นแต่ว่าตากแล้วมันก็อาจจะลดลงตาม
อ่า อ่า ตากลงอาจจะลดลงเนาะเพราะว่าอันนี้ข้าวเขียว
เขาเคี่ยวอยู่ก็คือเขาเคี่ยวแล้วไม่นั่นล่ะ
<coughs> ข้าวเขียว ข้าวเขียวเนี่ย มันสี่ไร่กว่าเนาะ
ครับ
สี่ไร่กว่าก็ได้อยู่สี่ตันครึ่ง
อย่างน้อยอย่างน้อยนี่สี่ตันนี่บ่ขาด
บ่ขาดสี่ตัน
ครับ บ่ขาด
ครับผม โอ้ ถือว่าได้หลายแห่งครับพ่อ
ได้ถือว่าเออเออก็โอเคอยู่ตอบโจทย์ได้แน่นอนดี
ตอบโจทย์ได้เลย
ครับ
อ่าซื้อมากระสอบเดียวยี่สิบสามยี่สิบสี่กิโล เอาไปดำได้ตั้งสี่ไร่ครึ่ง
แหม่
บาดนี้มาเกี่ยวแล้วก็ได้ไร่ละตัน เออ ที่แรกผมว่าบ่ได้คักว่ามันมันเอียงคือว่ามันคุ้มใบมันคุ้มนะแท้ๆห่วงมันอยู่ทั้งลม
แม่น ห่วงมันอยู่ใต้ครับห่วงมันอยู่ข้างล่าง
อ่าห่วงมันอยู่ใต้ครับ
นี่มันสิใกล้เคียงกันกับตัวนี้
ฮะ
มันสิใกล้เคียงกันแต่ว่าตัวของผมนี่มันสิสูงกว่าตัวตัวยั่งอยู่เดียวนี่ของเขา
อ๋อ
นี่เขาเตี้ยคือกันแต่ว่ามันหันเตี้ยคนละพัน
ครับผมครับผม
แต่ว่าของผมเม็ดมันสิดีกว่านี้
ครับผมครับผม